เราจะไปดูสถานพยาบาลที่เราบอกเนาะสถานพยาบาลเนี่ยก็จะสำคัญมากกับเรื่องของสุขภาพช้าง ตอนนี้เรามีนายสัตวแพทย์1คนนะคะซึ่ง ช้างของปางช้างแม่สาเนี่ยเราต้องการที่จะป้องกันโรคหรือว่าความเจ็บป่วยก่อนที่จะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเป็นปางแรกเลยที่มีนายสัตวแพทย์ประจำนะคะมีนายสัตวแพทย์ประจำแล้วก็ เราเคยมีถึง 3-4 คน แล้วก็มันก็ลดลงไปเหลือ1คนอีกเพราะว่าข้อจำกัดนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องพยายามเก็บรักษาสัตวแพทย์1คนนี้ไว้เพราะว่าช้างเรามีจำนวนมากแล้วก็เรามีช้างชรา แล้วเรามีช้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ